หนาวเย็นแท้ทุกคนเหมือนในฮอนมอเต็งเยงอะอ,อยู่ตื่นนอนตั้งแต่สามโมงครึ่งนะเอ้าก่อนอืึกอะสบายสบายดียามเช้าวันนี้อากาศหนาวแห้งเลยตื่นเช้ามาก,ก่อนสีอ้อหายู่ฮากิดกะตั้งพิงผ้าก่อนตื่นแต่เช้าเพอทุกคนแต่มันหนาวแห้งในช่วงนี้นะมันบ่เหมาะสมะลมไปเลยอยู่ป่านะ เดนได้ดงังไพ่นอนแคบแคบไม่เลยนอนแคบเปรี่เปรกับตัวไพ่จะติดกันเลยนะถ้ารุนติดตามเบิ้งเดียวสิได้เพอหายุหา,ากินมานด้ก็ไดาใส่ก็ดักแล้วเสื้อปาไว้โอ้ยจ้าคแจงหูแจงตาล้วแล้วพันเก็ตกันจำเป็นแล้วรอบนี้ ยืนต่อไปละ่ะหนาวหนาวอ่ะเดี๋ยวหากินก้อนพี่โน,โน้องเลยเลาะยามกาบเลาะมากเลาะยามกับดักกอนทุกคนเลยท,ยทยะเวีนทึนละเอามาไก่เต็มหาเจ้าของเถอะวะไม่เห็นเดิมนหองกลางดงพื่อนเลาะยามกาบก่อน ตะเวนแดงนะตั้พอตะเวนมันขึ้นแล้วยันหนูถือมันรูดนะเข้าไปยากมากลับอย่างนี้ก่็นะ่รีเร์เมือวานคงแม่งแถวนี้แล้วทุกคนขอนไมน้ มีตัวบ่อกลับก่ะอืมโอ้นี่นบทบบทำงานทซ้ำนี่เราพยายามล้างไม้นะ làng thế nữ nhìn thử thự thôi con này vì đây bó nụ vỏ tổ cả ở cả bên đảo bó nụ nhưng biệt thự làng này một nhà thôi con này, này. làng to bay ก็มีนะกับใส่ปลาไว้นะขุมนี่แหละเสริมวันืหญ่ดด้ิครับดูทุกคนเลยนี่เฮ้ยเด็กเตะไม่ยอะนี่ ห่างมันทุกคนจะจะห่างมันอันี้นัววายนะโอ้ยถือห่างมันไปไปไปเนี้ยเลยนี่ข้าวหู้ยิ่ตามเบิงมันดึงเท่านี้นะมันจะห่างมันทุกคนเนะอสียของเลยน่ามันดะมันจะเท่าน้ำโคตรกินนะเอา Làng thì sảm mà đi ô tôi gọi này đấy là hàng lạng thì sọm nè đấy đi xem hối thôi ừ đi hựt sảm tôi gọi này nào sảm làng này ក៏យ៉ាងមិនໄດ້ចាក់តូដែរតែទៅបាយហាងມັນយីណៃនេះខាងលើនធន

นแปะสะขอนนี่มีถือสัมโอ้ยเดินดิมันนี้นี่ซิมีแนวกินอยู่บ่ทุกคนยามล่างไหนสมอยสมอยนะนี่ไออ๋อยี่นี่ล่างนี่ลุเนี่ยทุกคนเข้าไปเบิ่งกัน cái móng khục khục đấy, cài thang háo đấy, chân đi lại lang này yam ไปถือทุกคนนะาาเลยหยาดมเนสาว่ะถือประลูบเซ่อย่าก็อหลังนี่พอลังนี่เสื่อมบนควัดทุกคนเลย ถือซ้ำน่าจะเป็นนูวายแน่นี่พวอดเนี่ยนะเป็นแต่ถือกับบถทึกเนี่ยเตินทางต่อ,อยามนายลางแนละ้วถไปโตเลย ยามทเลหลังก็ยังบ่ถึทุกคนเอยบางล่างก็ลูดเอาบางล่างนี่บาดนี่จังได๋เป็นเนื้อเลดยามางดก็สมยสมยสงสัยคือสิบ่ได้ยังกินดอกมื้อนี้นะสกก็บ่ถึกนี่ Thơm khói bụng nè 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 thử nè nè Lại nè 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 cạp cả nè กระซิบสี่หลางทุกคนมีทึ่จักหลางนะย่งอีซเป็นสิบแปดยใส่เมื่อวานนี้เล็ดรอบมันใส่กาดมันขาดสิบบทึกหกนะยามลางได้กรบดทึก Còn máy luôn các bạn ạ Vâng làng này cơ à. Hết rồi Bộ thư xong áo Bạn này, mà làng này Cái này lơ Nha à. Cứ cao bỏ วันไหนเลยอ,อ้าวคือเก่า,าแย่ๆทุกคนเลยคะแนนนี้ในี่ยมีนับออกก็ยากไม่ได้เลยมือนนี้เทอมบูเธออย่างไรนี่หอยหมูทุกคนเลยนี่หอยหมูนะหม,หมูหมูเนื้อหน แต่ว่าเป็นมูน้อยมูยใหญ่ปลเดียวเลยน่ะนี่ลบไปลบมาอยู่เมื่อคืนนี้แล้วไปเมื่อวานนี้มีเฮ็ดนอนอยูไ่ไปพี่โอ้ไปก็ถือก๊ับก็ได้ตอกกระบ,บอนไปนี่ พียายามกราบก็บไม่ได้โตทุกคนเอ้กราบสิแปดหลังเลากระบอลก่อนปกติถืออยู่เสือกราบไม่ได้่ถือเกตมากนะบอสเมื่อแต่เซาเป็นหรอมาเลยนี่แลลวเห้ย À? Bằng nó với bây giờ thuyết thắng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  thuyết เม็ดไล่เลยคือหนูตัวหนึ่งลูดได้แต่ห่างมันได้ห่างนึ่งช่ว,ตวยตบุษันดิ๊ดดิ๊ใส่บักระไหลละเห็นหนูลูดสามล่างมีได้ตู18ท้าซูลผ่านเจ็ดเท้ามาแล้วสองบาทไม่ได้ตูแล้วพักกัน เกมเครื่องเกมนของกินข้าวกินน้ำเดินทางกับบ้านทุกคนเลยแต่ว่าเนี่ยกินเฮามีอยู่ไอ้นกตัวนึงเมื่อคืนนี่นะมันยิ้มมากยังไม่ได้กินตามแล้วนกเข่าทุกคนมันมั่นท่าได้ได้มันเรามันใหญ่มันตัวนี้เก่งได้ไดอันนี้ได้อันนี้อยู่มไก่นะสุดหลานะตาเลืึงนี่แหละนี่ตาเลืึงนี่เล็บหมดเลยอ่ะ ก้อยเด็บเหลี่ยมเขาพี่ชำนี้ได้นกเขาได้อันนี้ข้าแต่ไม่มีโยมใกล้แโอก๊กรูบแดเดียวได้ไก่นะโยล่าเหลี่ยมจ่อย,อยโลยจิมหอยก็ได้เอามีแต่ถ้าข้าวซุก,ก็ผักกันเฮ็ดเลิกกินนกเลยอย่างนี้กินอกมันนี่นะมันคักมันแน่นุ๊ก

Ở tao rồi đi nó. Ah, in khắc năm đi con mama. Ma. Con Con tinh hai. nó phải kê lông con á. Mama ma. Ao, nè, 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 nè,

เซอร์กับเซอร์กับเอแวนาเซอร์กับนเ่มีดังข้นคือดังครับไปบปลายเกือบสาวลนั่งหาเราตัวเลาด้เลยสาวนอประทานี้เลาไดไเจอ ยกป็นที่ทำงานกัดต้นไม้กูดูดได้ทหารยอมแม่เหวเป็นลำพันต้นนี้มาก้างลำพันต้นบ่็ไม่นด้เห็ มีมากมีมากนะพอดีกินข้าวกินน้ำอิม่มเรียบร้อยทุกคนไปหากินเมื่อนี้นี่ถือว่าสุดซุดอะไรน้อลงลายเซอร์กรับอ่าสิบแปดหลังไ,ได้จกักโตและยังดีแต่เมื่อคืนนี้ได้นกตัวหนึ่งตกกระบ,บินมาแกมบ่อนนี่นะฟานเกจจัดไปสองบาทได้สิเอาแต่ยังได้กัมายามแฮารอบนี้ก็ยังบ่มาณนะทุกคนเลย ได้เดินทางเมื่อแล้วมันนี่พอชิวลายมือกะมันล่มแน่ทุกคนมันลม่มมันหนาวช่งกนดูแรงนี่นะม,าามังับมังอ้นะมาแล้วก็ได้เยอะเท่าเมื่อจะเป็นเนเลอร์นี่คือชงยามฝนนะชวงยามฝนไปละอาศาัยพบมูพบเพือแน่ทุกคนเท่ากับมีโอกาสที่จะได้ย,ยู่ในกินหลายนี่ว่าตั้งใจมายามเฮ้าและแต่ว่ามันมีถือทุกคนคือไก่ก่อน หมูมันก็แล่นทางต่างเรืคอยขึ้นไปเทิงผูเ้เลยเลยบม่ได้อย่างซ้ำเอ,าอ้าแต่ยังได้ค่ะสิะได้เดินทางเมื่อก่อนคลิปวิดีโอนี่ก็มีมีเพื่อไลน์นะพ่อแม่พี่นอ้องจะได้ปิดไว้จะไม่เลยก็ขอขอบคุญขอพุ่นทางพ่อแม่พี่นอ้องที่ตามนะครับชมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดี